สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบใหม่ค่ะ จะเป็นการพับแบบดอกกุหลาบนราวรรณนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ค่ะ ตรงส่วนนี้จะเป็นด้านหน้า และด้านหลังก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ค่ะ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์2เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 30 นิ้วจำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ ต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆจับปลายริบบิ้นทั้งสองฝั่งประกบกันค่ะ ต่อมาพับครึ่งและกดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มกันทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเราแยกริบบิ้นออกก่อน 3 เส้นเหลือไว้ 1 เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่ 1 เมื่อเส้นที่ 1 ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะ นำมาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 คล้องเส้นที่ 3 โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายของเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้น เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐาน 8 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนเท่านั้นของทุกมุมนะคะ เริ่มต้นการทำเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นฝั่งขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง และสุดท้ายเส้นฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงเส้นที่ 1 ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด 5 เส้น โดยเวียนจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่ 1 ให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ตามถนัด ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะ นำมาทับเส้นที่ 1 เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3และสุดท้ายเส้นที่5ทับเส้นที่4เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง5เส้นแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างและจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปจนครบทั้ง3เส้นเริ่มต้นการทำเส้นที่1ค่ะก็จะเป็นเส้นสีเหลืองค่ะจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆวางลงไปค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่2ในการทำค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมค่ะ วางลงไปค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่3ค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมให้เพื่อนๆวางลงไปค่ะและดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ เมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปจนครบทั้ง3เส้นแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะริบบิ้นด้านบนเหลือ5เส้นขั้นตอนต่อไปเราจะลดเส้นริบบิ้นให้เหลือเพียง4เส้นด้วยวิธีการให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดก็คือเส้นสีเหลืองเส้นนี้เลยค่ะวางลงไป จากนั้น4เส้นที่เหลือเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่1ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมค่ะให้เพื่อนๆจับมาค่ะ จากนั้นนะคะสอดปลายเส้นเข้าไปตรงเส้นที่1หรือว่าช่องที่1นะคะจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราพาดก็คือช่องสีเหลืองเส้นนี้ค่ะ สอดปลายเส้นเข้าไปเลยค่ะ เมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่2ในการสอดค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าช่องเดียวกันนะคะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะและดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่3ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดค่ะ ให้เพื่อนๆจับมาเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าช่องเดียวกันค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ แบบนี้นะคะและดึงให้กระชับ และสุดท้ายค่ะเส้นที่4ในการสอดค่ะ ให้เพื่อนๆจับมาเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าช่องเดียวกันนะคะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ แบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนำเหรียญมาค่ะ เราจะหยอดเหรียญเข้าไปด้านในเลยค่ะสอดเข้าไปตามแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะจากนั้นดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น เมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ ต่อไปนะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นที่เราจับด้านบนตรงนี้นะคะ วางพาดลงไปตรงช่องที่2ทางด้านซ้าย เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่เราจับนะคะ จากนั้นนับไปอีก2ช่องทางด้านซ้าย ช่องที่1ช่องที่2พาดริบบิ้นเส้นที่1ลงไปในช่องที่2ที่นับ แบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนจากซ้ายไปขวาจนกว่าจะครบทั้ง6เส้น ต่อไปเส้นที่2ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิม จากนั้นนับไปอีก2ช่องเหมือนเดิมค่ะ ช่องที่1ช่องที่2พาดเส้นที่2ลงไปในช่องที่2ที่นับ ต่อไปเส้นที่3เหมือนเดิมค่ะ จับขึ้นมาด้านบนนับไปอีก2ช่อง 1 2 พาดเส้นที่3ลงไปในช่องที่2ต่อไปเส้นที่4เหมือนเดิมค่ะ จับขึ้นมาด้านบนนับไปอีก2ช่อง 1 2 พาดเส้นที่4ลงไป ต่อไปเส้นที่5เหมือนเดิมค่ะ จับขึ้นมาด้านบนนับไปอีก2ช่อง 1 2 พาดเส้นที่5ลงไป และเส้นที่6ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับขึ้นมาด้านบนนับไปอีก2ช่อง 1 2 พาดเส้นที่6ลงไปและเป็นเส้นสุดท้ายในการพาด จากนั้นนะคะ สังเกตได้ว่าริบบิ้นด้านบนเหลือเพียง2เส้นเราจะทำการสอดเก็บ เส้นที่1ในการสอดจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ สอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราพาดค่ะ ก็คือเส้นสีส้มตรงนี้ ให้เพื่อนๆสอดปลายเส้นเข้าไปค่ะ ปลายเส้นโผล่ในลักษณะนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ นะคะก็จะได้ในลักษณะนี้ และสุดท้ายเส้นที่2ในการสอดเก็บก็จะเป็นเส้นสีเหลืองเส้นนี้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวริบบิ้น จากนั้นนะคะ สอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิม และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานด้านหลังในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ ดึงริบบิ้นให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่อยๆดึงเก็บมุมไปเรื่อยๆนะคะ ดึงเบามือเก็บมุมหมุนวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแนวเส้นริบบิ้นจะกระชับทุกเส้นค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ตามถนัด จากนั้นนะคะ สังเกตเส้นที่เราจับแล้วก็แนวเส้นริบบิ้นด้านในนะคะ ให้เพื่อนๆสอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน4เส้นทางด้านขวาค่ะ เนี่ยค่ะ ตามแนวเส้นเดิม จากนั้นนับไปอีก4ช่องทางด้านขวานะคะ 1 2 3 4 ปลายเส้นโผล่ในลักษณะนี้ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปเราจะทำเวียนจากขวาไปซ้ายจนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปเส้นที่2เหมือนเดิมค่ะ สอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน4ช่องทางด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ นะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ ทุกเส้น สอดปลายเส้นโผล่แล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของกลีบดอกในรูปแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ดึงให้กระชับพร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันค่ะ เมื่อได้ระยะกลีบดอกที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ เริ่มต้นการทำให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบน1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ตามถนัด จากนั้นนะคะ สอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน2ช่องทางด้านซ้ายค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่คือแนวเส้นเดิมนะคะ จากนั้นนับไปอีก2ช่องทางด้านซ้าย ช่องที่1ช่องที่2 ปลายเส้นโผล่ในลักษณะนี้ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำเวียนจากซ้ายไปขวาจนกว่าจะครบทุกเส้น เส้นที่2เหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาสอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน2ช่องทางด้านซ้ายเหมือนเดิมค่ะ และดึงให้กระชับ สอดแล้วก็ค่อยๆดึงเก็บมุมไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับพร้อมกับจัดระยะมุมให้ได้เท่ากันค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราก็จะเริ่มการทำกลีบด้านข้างในลักษณะนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่1ค่ะ เพื่อนๆจับขึ้นมาด้านบนจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ตามถนัด จากนั้นนะคะ เส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้น โค้งไปชี้ไปทางด้านหน้าค่ะ นะคะ จับปลายเส้นชี้คว่ำลงในรูปแบบนี้ โค้งไปตามแนวเส้นริบบิ้นเลยนะคะ โดยไม่ต้องบิด ต่อไปนะคะ สอดปลายเส้นเข้าไปตรงเส้นด้านหลัง เส้นที่เราทำอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นที่เราทำคือเส้นสีเหลือง จากนั้นเราจะสอดเข้าไปตรงเส้นด้านหลังด้านในนะคะ สอดได้แล้วดึงให้กระชับก็จะได้กลีบในลักษณะนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปเราจะทำเวียนจากขวาไปซ้ายจนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปเส้นที่2ค่ะ จับเส้นริบบิ้นเส้นที่2นะคะ ชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้ จากนั้นจับปลายเส้นโค้งไปทางด้านหน้า แล้วจับเส้นริบบิ้นชี้โค้งคว่ำลงค่ะ แล้วสอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องด้านหลังเส้นที่เราทำอยู่ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อๆไปก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ และเมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อเราได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆ พลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ โดยวิธีการให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นหยิบมา1เส้นนะคะ หยิบขึ้นมาด้านบน จากนั้นสอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน2ช่องทางด้านซ้ายค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับ เนี่ยค่ะ แนวเส้นเดิม จากนั้นนับอีก2ช่องทางด้านซ้าย ช่องที่1 ช่องที่2 ปลายเส้นโผล่ในลักษณะนี้ก็ดึงให้กระชับค่ะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำเวียนจากซ้ายไปขวาจนกว่าจะครบทุกเส้น สอดปลายเส้นได้แล้วก็ดึงให้กระชับเลยนะคะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ ปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้เราตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ